ความหวานมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องสบายดี โอ้ย อันนี้เฮาสิมาต้อนรับวันแห่งความรักกันด้วยอาหารเมนูหวานๆ กันบ้างนะคะ มื้อนี้เฮาเตรียมหั่นหอมไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเฮาสิไปเจียวหอมกันก่อนนะคะ ไข่ 10 ฟองจ้ะ สูตรของไอดานี่แม่นสูตรที่แบบว่าตามชีวิตอยู่ต่างแดนนะคะ เบิ่งเวลาเฮาเห็นสูตรอยู่ไทยหั้น เพิ่นเฮ็ดใส่ไข่เป็ดแหน่ ไข่ไก่แหน่ แต่ว่าเราอยู่ต่างประเทศนะ ไข่เป็ดมันก็หายากจ้ะ มีเผือกถุงหนึ่งมาแล้วแม่นบ่พี่น้อง ถุงนั้นประมาณ 450 กรัม หรือ 500 กรัมนี่แหละจ้ะ ไข่ 10 ฟอง แล้วก็นมข้น นมข้นหวานหนึ่งกระป๋อง กระป๋องน้อยพี่น้องประมาณ 400 กรัม แล้วก็กะทิมะพร้าว อันนี้ดาเหลือไว้ครึ่ง ประมาณ 400 ml จ้ะ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า ใส่ไข่ลงไปแล้วนะพี่น้อง ใส่ไข่เสร็จแล้ว เฮาก็สิใส่กะทิ แล้วก็ใส่นมลงไป เสร็จแล้วก็ใส่นมข้นหวานจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือนะคะ แล้วเฮาก็ไปปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดีจ้ะ ปั่นแล้วก็เอาไปอบ แค่นั้นเองจ้ะ นมข้นหวานมันสิหวานเบิดทุกอย่างแล้วเรียบร้อย เฮาบ่ต้องเพิ่มหยังเบิดพี่น้อง นมข้นหวานหนึ่งกระป๋อง แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ปั่นเรียบร้อยก็เอาไปอบ ไฟ 180 ถึง 200 แล้วแต่เตาเด้อจ้ะ บาความสุกความหนานี่เฮาต้องเบิ่งว่านะ ถาดเฮาน้อยใหญ่ส่ำใด เฮาก็เช็คว่ามันสุกบ่ หน้าขนมหั้นโอเคบ่ สูตรนี้อีกตามเคยพี่น้อง ถ้าแม่นสูตรที่แบบว่าอยู่บ้านเฮาก็ต้องเว้าว่า เอาใบเตยมาคั้นให้มันหอมใบเตยแบบนั้นแบบนี้เนาะจ้ะ แต่ว่าในกรณีที่ว่าเฮาอยู่ต่างประเทศนี่ ใบเตยก็บ่ได้หาง่ายๆ จ้ะ ส่วนหลายเวลาดามานะแบ่งปันสูตรนี่ ก็หมายถึงว่าชีวิตเมืองนอก ให้มันง่ายๆ ไว้ก่อน แล้วก็ให้มันแซ่บนำเนาะพี่น้องเนาะ เกือบลืมพี่น้อง แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อน หนึ่ง สอง เจียวหอมเรียบร้อย เฮาเอามาสะเด็ดน้ำมันไว้ แล้วน้ำมันเฮาก็เอาไว้ทาหน้าขนมนำจ้ะ ปั่นเรียบร้อย ชิมดูว่าหวานบ่เด้อพี่น้อง ถ้าว่ายังบ่หวาน เฮาเพิ่มน้ำตาลทรายเข้าไปได้ แล้วแต่ความชอบ ทีนี้เราก็สิมาหยอดน้ำมันเจียวหอมลงไปจักหน่อยหนึ่ง ให้มันหอมอยู่ในส่วนแป้งของเฮานี่เนาะ เตรียมพิมพ์ไว้เรียบร้อย แล้วแต่ว่าเฮาสิมักพิมพ์น้อยพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นส่วน แต่ละส่วนแบบว่ากินคนละถ้วยน้อย <laughs> เฮาก็หยอดไปเรื่อยๆ จ้ะ ก็ใส่บ่ให้มันเต็มหลายพี่น้อง ใส่พอดีเกือบเต็ม เกือบเต็มแต่บ่เต็ม จักหน่อยมันก็ฟูขึ้นมา เอาเข้าเตาอบหั้นต้องเอาวางไว้ชั้นล่างๆ พี่น้อง เพื่อว่าบ่ให้หน้ามันไหม้ก่อนสุก เช็คเบิ่งหน้ามันก็มองทะลุหน้าจอเตาอบเด้อจ้ะ บ่แม่นสิเที่ยวเปิดเที่ยวปิดเด้พี่น้อง เปิดไปเปิดมาจักหน่อย <laughs> หน้าแตก อบสุกแล้วเฮาก็เอามาทาน้ำมัน เฮ็ดให้หน้ามันมีสีสันน่ากิน เพราะว่าไม่อย่างนั้นละหน้ามันสิเป็นออกแห้งๆ แล้วเฮาก็เอาหอมเจียวหั้นลงไปตกแต่งจ้ะ ง่ายๆ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ปาดเนื้อข้างในมันให้เบิ่งพี่น้อง หวานพอดีแซ่บ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สีสันมันอยากออกสีคล้ำๆหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันแม่นเผือกเนาะจ้ะ ถ้าว่ามีแต่ไข่มันก็สิออกเหลืองงามกว่านี้นิดนึง อันนี้มันเป็นเผือกมันก็ออกสีคล้ำๆ หอมหอมพี่น้อง สังเกตเบิ่งขอบทางข้างเด้อพี่น้อง เนื้อมันสิเนียน เนียนนะว่าเฮาปั่นให้มันละเอียด แล้วเฮาก็ไปอบ แป๊บหนึ่งรอให้เย็น เฮาก็ตัดเป็นชิ้นได้เลยจ้า สูตรนี้ดาเฮ็ดนี่บ่ได้หวานหลาย เพราะว่ามีอันน่ะ ตากับยายเพิ่นบ่กินหวานหลาย เฮากะอันน่ะ เอาพอดี พอดี พอดีนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็ใส่นมป๋องใหญ่ จั่งใดก็ต้องลองเฮ็ดเบิ่งก่อนล่ะจ้ะ เพราะว่าความหวานนี่เฮาเลือกกันเองว่าเฮามักหวานน้อยหรือหวานหลาย ร้อนๆหอมๆจ้าพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า